ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิดาชัยภูชื่อเล่นชื่อน้องลำปาว อยู่ชั้นอนุบาลสามค่ะ วันนี้เราจะมาทำฟองสบู่ยืดยาวนะคะ อันดับแรก
มีอะไรบ้างคะ
ใส่ มีน้ำแล้วก็น้ำยาล้างจานแล้วก็มีถ้วย แล้วก็มีช้อน แล้วก็มีขวด แล้วก็มีผ้า แล้วก็มีหนังยาง
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมาทำกันเลยนะคะ
ใส่อะไรลงไปคะ
ใส่น้ำลงไปก่อนค่ะ แล้วเราก็มาใส่น้ำยาล้างจาน
อ่า อ่า
แล้วเราก็คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันแต่ว่าต้องคนให้เข้าที่นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วแล้วเราก็เอาผ้าจุ่มลงไป จุ่มให้เปียกๆเลยนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่มีฟองไม่เอาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย